สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาหมักดินนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกระถางกล่องโฟมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักดินกับปุ๋ยคอกนะคะเพื่อน เอาไว้ปลูกผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ นี่ ดินของเราก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ก็มีเปลือกไข่ เปลือกไข่แล้วก็ น้ำหมักนะคะ ที่เราเราลดราดกันนะคะเพื่อนแต่วันนี้เราก็จะเอาปุ๋ยคอกมาหมักด้วยนะคะ พอดีเราไปซื้อปุ๋ยคอกมาจะเอามาหมักดิน ไว้ปลูกผักนะคะเพื่อน เวลาเราเวลาเรา ใช้เสียมนะคะ เราต้องระมัดระวังนะคะเพื่อน เพราะว่าน้องไส้เดือนนะอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะคะ เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะคะเพื่อน ทั้งน้องกิ้งกือน้องไส้เดือนเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปุ๋ยคอกหมักลงไปในนี้นะคะเพื่อน แล้วก็ทิ้งไว้ จนกว่าจนจนกว่าต้นกล้าของกวางตุ้งฮ่องเต้เขาจะลงได้นะคะ น้องกิ้งกือของเราก็อยู่ในนี้นะคะ ดินของเราอุดมสมบูรณ์มากนะคะเพื่อน ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่พอดีว่าฝนตกนะคะ เขาก็ เขาก็ดินเขาก็จะเปียกนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกของเรานะคะเพื่อน เราก็โรยไปเลยค่ะ เราก็หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อน ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ ปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยคอกหมักกับดินไว้นะคะ เวลาเราจะปลูกตอนไหนเราก็เอามาปลูกได้นะคะเพื่อน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ รอจนกว่าต้นกล้าจะโตนะคะ
อ้อ
อันนี้ก็เป็นต้นหอมของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้ที่หน้าร้านนะคะ ก็ได้แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อน อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ เป็นหอมแขกที่ว่าไม่ค่อยใหญ่มากนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็น มะเขือยาวมันของพี่ต้อมนะคะ แต่ตอนแรกอะต้อง ต้องบอกเพื่อนๆนะคะว่า ต้นนี้คือเขาอยู่ใกล้ๆต้นมะเขือยาวมันนะคะเพื่อน ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ของเขาว่าติดมากับมะเขือยาวมันนะคะ แต่ แต่วันที่เราเพาะเมล็ดนะคะ เราเพาะเมล็ดไว้สองกระถางนะคะ ก็เป็นพันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ลูกสีม่วงๆนี้นะคะ แล้วก็เป็นมะเขือมันของพี่ต้อมนะคะ มะเขือยาวมัน แต่วันที่ปลูกอ่ะ เรา เราก็เอามะเขือ พันธุ์นี้มาปลูกนะคะ ไม่ใช่มะเขือ มันยาวของพี่ต้อมนะคะ ก็งงมากเลยนะคะ พอลูกออกมาก็ ลูกมาเป็นลูกสีม่วง ไม่ใช่มะเขือยาวมันนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกไว้อีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เราได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ เอาไว้ ต้มกินนะคะเนี่ย อยู่ในกระถางของ มะนาวแป้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อายุนานแล้วนะคะ เป็นปีแล้วนะคะเพื่อน แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเอานะคะ เขาก็ได้แตกมาใหม่นะคะ ต้นนี้เราก็ปลูก ประมาณน่าจะปีกว่านะคะ มะเขือมันยาวของพี่ต้อมนะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่มะเขือมันยาวนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่า เราเอามาปลูกอ่ะ เขา เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็มาด้วยกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ก็เลยเรียกมะเขือมันยาวนะคะ นี่ ติด ติดลูกเรื่อยๆนะคะ ติดลูกให้เรากินเรื่อยๆเลยนะคะ พอเขา เริ่มโรยแล้วเราก็เริ่มตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะเพื่อน แล้วก็ทำสางใหม่ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือมันยาวของพี่ต้อมเหมือนกันนะคะ ที่เราปลูกไว้เราก็ไม่แน่ใจว่าต้นไหนเป็นมะเขือมันยาว แล้วต้นไหนเป็นมะเขือ มะเขือพันธุ์ พันธุ์ม่วงนะคะ พันธุ์ที่เราปลูกเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ แต่ตอนที่เราปลูกอ่ะเราก็สับสนนะคะ ว่าไม่รู้ว่ากระถางไหนเป็นกระถางไหน แล้วก็เอามาลง ลืมไปเลยนะคะเพื่อนปลูกจนลืมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพานะคะ ที่เราลงในกระถางไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ กำลังติดลูกนะคะ ก็อยู่กับมะเขือมันยาวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ ที่ต้นเก่าต้นแก่ของเรานะคะ ที่เราได้ตัดกินเรื่อยๆนะคะเพื่อน แล้วก็บำรุงเขาแล้วก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ เป็นกวางตุ้ง อันนี้ก็เป็นต้นกระเพรานะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วก็ได้เด็ดยอดของเขาออกนะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ของต้นกระเพรานะคะ ที่เราโรยๆไว้นะคะเพื่อน เขาก็ได้งอกขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นแมงลักนะคะ ต้นแมงลักที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ แมงลักเนี่ยเป็นลูกค้านะคะ ลูกค้าเขาเอามาให้นะคะ เอาต้นกล้ามาให้แล้วก็ได้เอามาลง นี่กำลังแตกยอดเลยนะคะเพื่อน